ศบคได้ประกาศออกมาแล้วนะครับในการยกระดับควบคุมโควิดจะมีการปิดสถานที่ใดบ้างปิดเวลาเท่าไหร่บ้างแล้วมีข้อห้ามอะไรบ้างเรามาฟังการสรุปกันทีละข้อเลยครับ ในวันนี้ สิบหก เมษายนที่ทำเนียบรัฐบาลนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคแถลงยกระดับมาตรการควบคุมสถานการณ์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ว่าผลการประชุมหลังจากมีการระบาดอย่างกว้างขวางส่วนใหญ่ไม่มีอาการเกิดการเดินทางสูงปัจจัยเสี่ยงคือสถานบันเทิงการรวมกลุ่มงานเลี้ยงสังสรรค์ซึ่งทำให้กระจายไปถึง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยโดยกระทรวงสาธารณสุขได้เสนอการยกระดับควบคุมสูงสุด สิบแปด จังหวัดที่พบว่ามีกิจการกิจกรรมที่เสี่ยงเป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อโดยยึดตามสถิติการระบาดและไม่มีการประกาศเคอร์ฟิวแต่มีการควบคุมโดยจะใช้มาตรการดังกล่าวเป็นเวลา สอง สัปดาห์ก่อนพิจารณาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนหรือเที่ยงคืนของวันที่ สิบเจ็ด เมษายนพร้อมย้ำว่าไม่มีเคอร์ฟิวสามารถเดินทางได้ สำหรับมาตรการควบคุมโควิดมีดังนี้ หนึ่ง จะห้ามกิจการกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโดยจะห้ามใช้อาคารสถานที่สถาบันการศึกษาทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนการสอบส่วนกลุ่มที่จำเป็นต้องทำให้ขออนุญาตและห้ามกิจกรรมที่มีการรวมตัวของคนเกินกว่า ห้าสิบ คนเว้นได้รับอนุญาตเว้นดำเนินการโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ สอง ปิดสถานที่สถานบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวดสถานกิจการอาบน้ำหรือที่คล้ายกันให้ปิด สิบสี่ วัน สาม กำหนดพื้นที่ควบคุมสถานการณ์แบ่งพื้นที่ควบคุมสูงสุด สิบแปด จังหวัดและพื้นที่ควบคุม ห้าสิบเก้า จังหวัด โดยพื้นที่ควบคุม สิบแปด จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานครขอนแก่นชลบุรีเชียงใหม่ตากนครปฐมนครราชสีมานนทบุรีปทุมธานีประจวบคีรีขันธ์ภูเก็ตระยองสงขลาสมุทรปราการสมุทรสาครสระแก้วสุพรรณบุรีและอุดรธานีครับ ส่วนนอกจากนั้นอีก ห้าสิบเก้า จังหวัดคือพื้นที่ควบคุมปกติ ข้อ สี่ กำหนดเวลาเปิดปิดสถานที่กิจการกิจกรรมตามเงื่อนไขโดยแบ่งเวลาเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดให้ทานอาหารและเครื่องดื่มในร้านได้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาให้จำหน่ายอาหารเครื่องดื่มจนถึงเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาในลักษณะสั่งกลับบ้าน การจำหน่ายสุราสำหรับร้านอาหารห้ามบริโภคหรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน สำหรับห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์ให้เปิดจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาจำกัดจำนวนผู้ใช้บริการส่วนตู้เกมและเครื่องเล่นเกมต่างๆสวนสนุกให้งดให้บริการ ส่วนร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตตลาดนัดกลางคืนตลาดโต้รุ่งถนนคนเดินให้เปิดตามเวลาปกติแต่ไม่เกิน ยี่สิบสาม นาฬิกาส่วนร้านที่เปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้เปิดดำเนินการในเวลา สี่ นาฬิกาถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา สนามกีฬาหรือสถานที่ออกกำลังกายยิมฟิตเนสสามารถเปิดบริการได้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาสามารถจัดการแข่งขันได้แต่ต้องจำกัดจำนวนผู้เข้าชมในสนามสำหรับพื้นที่ควบคุมจำหน่ายอาหารได้ไม่เกิน ยี่สิบสาม นาฬิกาห้ามจำหน่ายสุราหรือบริโภคสุราในร้าน ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ให้เปิดได้ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และต้องจำกัดจำนวนผู้ใช้บริการ ส่วนตู้เกม เครื่องเล่นเกม ร้านเกม สวนสนุก ให้งดให้บริการ ห้า งดหรือหลีกเลี่ยงการเดินทาง หรือชะลอการเดินทางโดยไม่มีเหตุจำเป็น งดการเดินทางเข้าไปในพื้นที่ควบคุมสูงสุด หก งดจัดเลี้ยงสังสรรค์ หรืองานรื่นเริงในช่วงเวลานี้ เจ็ด จัดรูปแบบการปฏิบัติงานที่เหมาะสมหรือให้ work from home แปด รองรับผู้ติดเชื้อด้วยการหาสถานที่ที่ใช้เป็นที่รองรับ ดูแลรักษา กักตัว จนกว่าจะตรวจทางการแพทย์แล้วว่าพ้นระยะการแพร่โรค เพื่อจำกัดการระบาด ผู้ที่สงสัยว่าติดเชื้อให้รีบแจ้งต่อพนักงานที่รับผิดชอบในพื้นที่ทันที และนี่คือข่าวดังฟังทางนี้เอกเชิดพงศ์รายงาน สวัสดีครับ